กรมศิลปากรอัดยับช่องส่องผีบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะกรมศิลป์อัดยับช่องส่องผีบิดเบือนประวัติศาสตร์ยันไม่เคยอนุญาตให้ถ่ายทำในโบราณสถานเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนายประทีป เพ็งตะโกอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวถึงกรณีที่รายการช่องส่องผีที่ตระเวนเล่าเรื่องลี้ลับโดยเข้าไปถ่ายทำรายการในโบราณสถานในช่วงกลางคืนค่ะแต่กลับสร้างความเชื่อโดยบิดเบือนประวัติศาสตร์จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสังคมว่าก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการผลิตรายการช่องส่องผีได้ทำหนังสือขออนุญาตถ่ายทำรายการโบราณสถานหลายแห่งมายังกรมศิลปากรหรือไม่ทั้งพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศรวมถึงวางแผนหล่อพระพุทธองค์หลวงพ่อเชียงแสนที่วัดกระซ้ายซึ่งเป็นวัดล้างเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรส่งหนังสือแจ้งกลับไปว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายทำรายการดังกล่าวเนื่องจากอาจจะทำให้โบราณสถานเสียหายได้โดยหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามมาตรา 32 แห่งพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พ.ศ. 2504 นายประทีปกล่าวเพิ่มเติมว่าอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่ารายการช่องส่องผีเข้ามาถ่ายทำรายการในโบราณสถานแล้วนำไปเผยแพร่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โดยไม่ได้รับอนุญาตในส่วนนี้กรมศิลปากรจึงส่งหนังสือแจ้งระเบียบการถ่ายทำสารคดีในเขตโบราณสถาน 2547 และฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 ไปยังผู้อำนวยการผลิตรายการช่องส่องผีรับทราบเพราะการถ่ายทำจะส่งบทบรรยายเรื่องการส่งสคริปต์หรือบทภาพยนตร์แบบฉากและเครื่องแต่งกายจำนวนนักแสดงและบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณาก่อนอนุญาตค่ะทางด้านอธิบดีกรมศิลปากรยังกล่าวเพิ่มอีกว่าการละเมิดเข้าไปโบราณสถานโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษตามกฎหมายทั้งจำและปรับโดยกรมศิลปากรมีแนวทางที่ชัดเจนคือจะไม่ยอมให้ถ่ายทำรายการที่สร้างความเสื่อมเสียให้โบราณสถานอีกและจะไม่ยอมให้ใช้พื้นที่โบราณสถานในการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต่อสังคมสร้างความเชื่อผิดๆโดยเฉพาะการบิดเบือนประวัติศาสตร์รวมถึงแอบอ้างถึงบูรพกษัตริย์ส่วนความเชื่อในเรื่องผีเป็นสิทธิของประชาชนทั้งนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สอดส่องดูแลทุกพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อปิดช่องโหว่ในการเป็นส่วนของโบราณสถานให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องในส่วนของพื้นที่ที่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำโดยหากเหตุการณ์นี้เกิดอีกครั้งหนึ่งจะดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนอย่างแน่นอนค่ะ